ดอกไม้บานกลางใจ คนไทยหัวใจรักชาติ Light in neo protest จากประตู 4 ทำเนียบรัฐบาล 14 กุมภาพันธ์ 2554 เจริญธรรมครับ
เจริญธรรมครับ ผมธำรงแสงสุริยจันทร์นะครับ เป็นผู้ประสานงาน
ที่จริงงาน
ทำงานอยู่ในกองอำนวยการกองทัพธรรม
พุทธาภิเษกเนี่ยเป็นงานที่ขลังนะ
มีหน้าที่ดูแล
พวกเราจะทานอาหารมื้อเดียว
หรือประสานงานทั่วไปเกี่ยวกับกิจการที่เราเข้ามาชุมนุมใน
นะ หรือถ้าใคร จะปฏิบัติให้มันเคร่งกว่านั้นอีก
ครั้งนี้นะครับ
แต่ก็อย่าเบียดเบียนคนอื่นอย่าเบียดเบียนตัวเองมากนะ
กับประเด็นการชุมนุมแบบ Neo Protest หรือว่าปฏิบัติการชุมนุมแบบใหม่เนี่ยฮะอยากให้พูดประเด็นนี้ครับ
ปฏิบัติเคร่งคือว่า แม้แต่บางคนนี่อดอาหารเลยนะ
การชุมนุม neo protest
อะไร
neo ก็แปลว่าใหม่นะครับ การชุมนุม protest ก็คือการแสดงความคัดค้านหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราไม่เห็นด้วย การชุมนุมโดยสงบ การชุมนุมแต่ละครั้งเราก็มักจะพูดกันถึงเรื่องความสงบ
ถ้านั่งเป็นแถวก็ดีนะคารวะถ้านั่งตักอาหารแล้วก็นั่งกันเป็นแถวก็ดีเหมือนกันจะได้พิจารณา
เรียบง่าย แต่ว่าการชุมนุมแบบที่มีธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนี้ยังไม่เคยมีปรากฏ
พร้อมๆกันนะ หรือใครเข้าแถวไม่เป็นไรก็อยู่ห่าง
ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับซึ่ง
หมู่มันก็เวลาท่องมันไม่พร้อมกัน
เป็นการชุมนุมที่ เหมือนกับยกวัดมานี่ที่ชุมนุม มีทั้งสมณะมีพระนะครับ มี นักบวชหญิงนักบวชชาย
งานนี้เป็นงานเคร่งนะ
มีฆราวาส แล้วก็มีการ
งานเคร่งถ้าใครทานมื้อเดียวได้ก็เอาเลยนะถ้าใครมันไม่ไหวนะ
สวดมนต์ทำวัดเช้ามีการฟังเทศน์ฟังธรรม
ไม่ไหวก็
ประเด็นที่เราฟังเทศน์ฟังธรรมก็มีทั้งประเด็นที่เกี่ยวกับธรรมะ
ดื่มน้ำเข้าไปมากๆนะ
ประเด็นที่เราจะต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติตนในการลดละกิเลส
ทานอาหารมื้อเดียวต้องอาศัยน้ำ หรือใครจะฝึกตัวเอง
และก็เรื่องของบ้านของเมือง อันคนที่มานี้
นะ ไม่ทานอะไรเลยนะทานแต่น้ำอย่างเดียว
ส่วนใหญ่นะครับ จะเข้าใจว่า
ก็อยู่ได้นะ
เรามาทำอะไร
พวกเราเคยฝึกกันแต่ก่อนนะบางคน
คือเราไม่ได้มาเฉพาะ จะมาเพื่อแสดงความคัดค้านเท่านั้น
2 วันทานครั้งหนึ่ง
แต่เราได้มาลดละตัวเองในเรื่องของการเห็นแก่ตัวลดละความสะดวกสบาย
นะก็มีเหมือนกันนะ แต่ก็ นั่นแหละมันทำเกิน
คือลดละกิเลสนั่นเองนะครับ
ทำเกิน
กิเลสก็คือความติดยึดในความสะดวกสบายทั้งหลายนั่นเอง
พอไปสักพักหนึ่งนะบางทีโอ้มันวิ่งเลยนะวิ่งไปนะเพราะว่ามัน
นั้นการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ชุมนุมเพื่อจะคัดค้านอย่างเดียวเท่านั้นแต่เป็นการขัดเกลาตัวเองไปในตัวด้วยถึงเรียกว่าเป็นการชุมนุมใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน
ประสาทมันพาแล่นนะ อันนี้มันไม่ดีนะฉะนั้นเราต้องรู้ตัวเองว่าการที่เราฝึก
เน้นเรื่องความสงบ เรื่องของการที่ไม่ทำให้เกิดความวุ่นวายในที่ชุมนุม
ปฏิบัติ ลดเรื่องอาหารเนี่ยสุขภาพเราดีหรือเปล่า
ไม่มีอาวุธไม่มีสิ่งเสพติดต่างๆ
นะ เราเสียสุขภาพไหม
นั่นคือเป้าหมายหลักของการชุมนุมนะครับ
ถ้าเรา เลิก
ส่วนประเด็นที่จะ
เราทำมื้อเดียวได้เอาลดกินอาหาร
คัดค้านนั้น ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้ที่
บางอย่างได้
มีทักษะม
สุขภาพเราดีขึ้นนะ
ีข้อมูลที่จะนำเสนอ
ยิ่งเราอดอาหารแล้วสุขภาพเราดีขึ้นเนี่ย
ซึ่งผู้มาชุมนุมนั้นก็จะได้รับรู้และก็เรียนรู้ไปด้วยว่าประเด็น
หายไข้หายป่วยเลยก็โอ้ยิ่งดีเลยนะ
ที่เราจะต้อง
สำหรับคนอ้วนนะคนอ้วนคน
เกี่ยวข้องนั้นคืออะไรกันบ้าง อย่างเช่นเรื่องของ
แต่บางคนเป็นเบาหวานเป็นอะไรเนี่ย
การยกเลิก ข้อตกลงระหว่างเขมรกับไทยที่เรียกว่า
ค่อยผ่อนลงเหมือนกันนะ
MOU อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือประเด็นที่
ลดความหวานให้ได้นะหยุดกินของหวานอย่างนี้นะ
คณะผู้ร่วมชุมนุมนั้นรับทราบแล้วว่าตัวเองมาทำอะไร
สุขภาพก็จะดีนะอันนี้เป็นการมาฝึกตัวเอง
คือคนที่มานี่จะเข้าใจว่าตัวเองมาทำอะไร ไม่ใช่ว่ามาตามที่เขา
ทำยังไงให้เรา
ชวนมาอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าเข้าใจมาด้วยความเข้าใจเพราะว่าต้องมาด้วยตัวเอง
มีสุขภาพดี ทำยังไงเรามาปฏิบัติธรรมแล้วสุขภาพเราก็ดีจิตใจก็ดีปฏิบัติธรรมก็
ลงทุนการเดินทางด้วยตัวเองไม่ได้ขนกันมาโดยมีใครไปเช่ารถเหมารถกันมา
เคร่งได้เนี่ยอันนี้ดีนะ
แต่คนต่าง ก็มาด้วยจิตด้วยใจที่ตัวเองเข้าใจว่า
นั้นจะให้ทุกคนพยายาม
ใจสาระของการชุมนุมครั้งนี้
เคร่งครัดที่ตนผ่อนปลนคนอื่นได้นะแต่ที่ตนเนี่ยเคร่งครัดนะ
คุณอาฮะได้ช่วยทำงานอะไรหรือว่ามีหน้าที่อะไรไหมฮะกับการชุมนุมครั้งนี้
แต่ไม่ ใช่ว่าเราทำ
หน้าที่หลักๆที่ผมทำอยู่ในที่ชุมนุมก็คือเรื่องของการติดต่อประสานงาน
เพื่อข่มคนอื่นไม่เอานะทำตบะทำเข่งเพื่อข่มคนอื่นนั้นมันเป็นตบะนรกนะ
ในเรื่องต่างๆ เราจะมีการประชุมทุกเช้านะครับ ซึ่งคณะทำงานจะประกอบด้วยหน้าที่หลายหน้าที่
แต่ถ้าเราว่าเราทำอย่างนี้นะทำให้สุขภาพเราดีนะ
เป็นตัวแทนแต่ละ กลุ่มงาน อย่างเช่นงานครัว
เราลดอย่างนี้เรากินอาหารอย่างนี้อาหารที่มันเคยกินรสอร่อยอร่อยตอนนี้เราหยุด
งาน ดูแลส้วมงานดูแลไฟฟ้างานดูแลความสะอาดการดูแลส้วม
นะ
งานดูแลความปลอดภัย
ได้กินของมัน
งานดูแลพื้นที่ทั่วๆไปนี่นะครับ
ของหวานมากเกินของมันมากเกินเราลดลง
ก็จะมีตัวแทนต่างๆมาร่วมประชุมหารือกันในทุกเช้าเพื่อว่า
เรากินของจืดๆได้นะอันนี้แหละสุขภาพเราจะดีขึ้นนะ
จะได้แก้ไขปัญหาข้อบกพร่อง หน้าที่ผมก็คือทำหน้าที่ประสานงานในเรื่องเหล่านี้แหละครับ ถ้ามีจุดใดที่ติดขัดเราก็จะประสานให้มันเกิดความลื่นไหลไปได้
ก่อนนี้เป็นคำถามสุดท้ายครับ อยากจะฝากอะไรถึง อยากจะพูดอะไรที่ผมไม่ได้ถามไหมหรือว่าจะมีอะไรฝากถึงรัฐบาลชุดนี้
เพราะว่าเราเคยกินจุบจิบนะบางคน
อยากจะให้รัฐบาลนั้นได้รับฟังเสียงของประชาชนมากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ
เราทานอาหารจุบจิบเนี่ยคือเราทานได้นิดหน่อยนะ วันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวบ้างนะเดี๋ยวตอนเย็นเรากินโน่นกินนี่ก็เลยทานหลายครั้งนะแต่ถ้าเราฝึก
ไม่ใช่ออกมาต่อล้อต่อเถียงกับเสียงที่ประชาชนได้ พูดออกมาเพราะว่าท่านก็มาจากประชาชน เวลาเลือกตั้งท่านก็บอกว่าประชาชนนั้นเป็นใหญ่
ทานมื้อเดียวให้ได้เนี่ย
แต่หลังเลือกตั้งแล้วพอประชาชนบอกว่าไม่เห็นด้วยในเรื่องเหล่านี้
ทุกอย่างกินให้อิ่มเลย นะเราจะ ฝึกตัวเองแล้วก็ลดอาหารที่เราติดได้นะ
ออกมาแสดงตัวแสดงตน แต่ว่าท่านกลับ มาต่อล้อต่อเถียงกับประชาชน
เป็นสิ่งที่ปฏิบัตินะปฏิบัติเคร่งครัดในตนผ่อนปลนคนอื่น
น่าจะเป็นเรื่องของการชี้แจง เหตุผลมันมากกว่าเอาเหตุผลมาพูดกัน เพราะฉะนั้นน่าจะฟังความเห็นของประชาชนให้มากกว่านี้นะครับ ถ้าสิ่งใดทำได้ก็บอกว่าทำได้ ถ้าทำไม่ได้เพราะอะไรก็ต้องให้เหตุผลกัน คิดว่าประชาชนรับฟังได้ท่านมีเหตุผลพอ ไม่ใช่มากล่าวร้ายหรือว่ากล่าวหาประชาชนในแง่มุมต่างๆ อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ทำให้เกิดความร้าวฉานกันเปล่าๆนะครับ แล้วท่านเองก็จะได้ ลดละตัวเองในเรื่องของการติดยึดด้วยนะครับ เหมือนกับที่เราได้พยายาม คือพวกเราที่มาชุมนุมกันนี้ก็ลดละตัวเองอยู่แล้ว ถ้ารัฐบาลร่วมลดละด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ดีงามกับประเทศไทยมากขึ้น
ก่อนมางานนี้อาตมาป่วย ป่วยหลายโรคเลย พอมาอยู่เข้าอยู่ไปนานเข้านานเข้า
สุดท้ายครับอยากฝากอะไรถึงผู้ที่ชมทีวีอยู่หรือว่าฟังอินเทอร์เน็ต
ค่อยหายไปนะโรคนั้นค่อยหายโรคนี้ค่อยหาย
สำหรับผู้ท่านที่ชมโทรทัศน์อยู่ทุกวันนี้นี่นะครับ
รู้สึกว่ามันถูกธาตุนะอยู่ที่นี่นะ
เรา มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน ครั้งนี้เนี่ยเป็นการแสดงตัวแสดงตนของเราว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ในการ
ธรรมดาไม่คิดจะมาด้วยนะเพราะว่าป่วย
ที่จะใช้ อำนาจของประชาชน
ทั้ง
ไม่ใช่มีอำนาจเฉพาะตอนที่ลงคะแนนหย่อนบัตรแล้วก็เลิกลากันไปแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย
เป็นหวัด นะ ทั้งโลหิตจางนะ ทั้งความดันสูง
ถ้าผู้ที่เราเลือกตั้งไปนั้นทำที่เราสิ่งที่เราไม่ชอบใจเราควรจะมีสิทธิ์ที่จะมาแสดงตัวแสดงตนของเราว่าเราไม่เห็นด้วยนะ
นะ เป็นหลายอย่าง เป็นโรคฤทธิ์ดวงทวารด้วย นะ
ในการที่ท่านทำอย่างนี้ เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าเรานั้นยังมีสิทธิ์อยู่นะ
เป็นโรคผีด้วย นะโอ้เป็นหลายโรคเลย
สิทธิ์ของประชาชนนั้นยังใช้ได้ ไม่ใช่มีเฉพาะตอนเลือกตั้งเท่านั้น ก็ขอเชิญชวนนะครับถ้าท่านเห็นด้วยว่า
พอมาอยู่ก็มาปรับเรื่องอาหารนะ
สิ่งที่รัฐบาลทำไม่ถูกไม่ต้องทุกวันนี้นั้น
ปรับเรื่องอาหารนะกินอาหารจืดลงกินอาหาร
เป็นอย่างไร
บางวันไม่กิน
ก็ออกมาแสดงกันนะครับมาแสดง
ข้าวเลยบางวันกินแต่ผักสดผลไม้
สิทธิ์ตัวนั้นคือ
นะ ผักสดผลไม้อย่างอื่น
ไม่ต้องมา ส่งเสียงทุกคนหรอกนะครับหมายถึงว่าไม่ต้องขึ้นเวทีทุกคน
นะไม่กินเลย มันปรับเรื่องอาหารนี่ทำให้
แต่เรามา ยืนยันตัวเองว่าเราเห็นอย่างนี้ล่ะมาร่วมเป็นมวลกันก็ถือว่าเป็นการแสดงสิทธิ์แล้วนะครับ
สุขภาพเราดีขึ้นฉะนั้นนี่ คนที่เป็นป่วยเป็นโน่นเป็นนี่หรือว่าเรื่องอาหารเนี่ย
ครับ ครับขอบคุณครับ เจริญธรรมครับ
ถ้ามากเกินก็ป่วย
ดอกไม้บานกลางใจ คนไทยหัวใจรักชาติ Light in neo protest จากประตู 4 ทำเนียบรัฐบาล 14 กุมภาพันธ์ 2554 มืดมิดมนหม่นไหม้ใจหาย ยืนอยู่ทิศทางไหนไปรู้ บ้านเมืองมากโพยภัยใยหลับหรือเจ้า มาเถิดร่วมกันสู้ อย่าคู้อยู่เรียม บทประพันธ์โดยประเมศเหล่าประเสริฐ 15 มกราคม 2554